วันนี้ลูน่าจะลองมาพากย์ Seia จากเกม Blue Archive จะเป็นยังไงกันนะ อ่ะ ดูให้จบด้วยนะ เพราะว่าท้ายคลิปมีเซอร์ไพรส์ เมื่อคืนนี้ ฉันฝันเรื่องบางอย่างที่กวนใจด้วยล่ะค่ะ ฉันฝันว่ากำลังนั่งรถไฟไปที่มิลเลนเนียม แต่จู่ๆ พวกเด็กเจ้าปัญหาก็โผล่มาบุกยึดรถไฟ และสร้างความวุ่นวายกันใหญ่โตไปหมดเลยล่ะค่ะ ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นฝันบอกเหตุหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกใช่ไหมคะ แต่ถึงจะเกิดเหตุวุ่นวายแบบนั้น ฉันว่าต้องไม่เป็นอะไรแน่ๆค่ะ เพราะว่าเซนเซน่ะ มักจะคอยทุ่มเท ปกป้องฉันอย่างดีเสมอเลยนี่คะ ฉันอดใจรอแทบไม่ไหวแล้วค่ะ ที่จะได้เดินทางไปพร้อมกับเซนเซ ฉันน่ะ อยากเจอเซนเซเร็วๆซะแล้วล่ะค่ะ <coughs> อ่าแถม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  <coughs> อดใจรอแทบไม่ไหวแล้ว ที่จะได้เดินทางไปพร้อมกับเซนเซ เด็กๆ อยากเจอเซนเซเร็วๆแล้วอ่ะ เงอะ <laughs>